อืมหลุดแล้ว มันหลุด นี่หัวมัน หัวขาด มากมากก็เลยเย็นเลย เลยหมดแซบเลย โอ้พี่กาฟิลพี่กาฟิล พี่กาฟิล พี่กาฟิลลำแล้วนั่นเห็นไหม
ไอ ไอ
อืม เออหาอะไรหาอะไร พี่กาฟิลพี่กาฟิลหาอะไรลูก หาอะไร หาอะไรหาอะไรกาฟิลหาอะไรลูก หานางเงือก มันไงนางเงือก น่ะ โอ้ยายโต้งหัวขาว โอ้ยายโต้งคือเป็นนางเงือกคือแท้
ไอ้หน่อย
นางเงือกนางเงือกเนี่ย
เอา
ไม่เอา
ไอ้
ยายบีห้ามเงียบไว้เด็ดขาดนางเงือก
จับ
นางเงือก
มึงจะโดนดูด
นายายดูดู นางเงือก อืม นางเงือก ถ้าใครพูดเงียบยายไม่จ่ายค่า พูดก่อนนางเงือก นางเงือกก่อน นางเงือกนางเงือก ฝั่งนี้ เอา ไม่ ไม่เออ อะไร อืมแปรงฟัน หน่อย ไม่อร่อยเลยเหลือ มันสวยจังเลย กลัว กลัวเหรอลูก อุ้ยมาแล้วดาว เมื่อกี้นี่ดาวไปไหนอ่ะ
หนัก หนัก
ไหน
นั่นเนี่ย
นางเงือกอ๋อพี่พลอยพูดได้นางเงือก
มันก็ใจ
อืมเป็นอะไร
นั่น
นางเงือกเขาหามนางเงือกไปไหน ลงน้ำไปเลย ตกน้ำเลยยายโต้งตกน้ำเลย สงสารไหม
ติด กัน
อืมสงสารยายโต้งไหมลูก
ออก
อะ
ออกออกออก
อะไรออก เอาอะไรออก
กัน
อุ้ยมาแล้วมาแล้วนั่นนั่นหมีน้อยนี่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 นั่งข้างหน้านี่ ว้ายไม่เห็นเลยเมื่อกี้